สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ด้านหน้าของผมก็เป็นถนน วิภาวดีนะครับ มองไปไกลๆนี่ก็เห็นแวบๆก็เป็นสถานีหลักสี่ของ รถไฟชานเมืองนะครับสายสีแดง บางซื่อรังสิต เชื่อมต่อ รถไฟฟ้าสายสีชมพูกับรถไฟฟ้าสายสีแดงก็เชื่อมต่อด้วยสกายวอล์ก ด้านหน้านี่แหละครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมความคืบหน้าสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปได้มากนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นนะครับมีการทำโครงหลังคานะ แล้วก็วาง คานสำเร็จรูปนะครับตอนนี้ก็ มีการวางพื้นนะ สถานีหลักสี่นะครับก็จะเป็นสถานีที่อาจจะแปลกไปหน่อยนะครับ เพราะปกติแล้วสถานี ทั่วไปนะครับพื้นฐานของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นแบบ สามชั้นนะครับก็คือมีชั้นพื้นดิน ชั้นจำหน่ายตั๋ว แล้วก็ชั้นชานชาลา แต่ว่ารูปแบบของสถานีหลักสี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบ เขาก็จะไปเหมือนกับสถานี มีนบุรีนะครับซึ่งมีสองชั้น ก็เพื่อหลบนะครับสิ่งกีดขวางนะตัวสถานีต้องทำให้ต่ำลงนะครับเพื่อจะให้ทางวิ่งนะ ได้มุด ลอดใต้โทเวไป โครงหลังคานะครับโครงหลังคาก็คืบหน้าไปได้มากแล้วครับตอนนี้ ดูแล้วใกล้เสร็จนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลนะครับเป็นแบบรางเดี่ยวนะครับคล่อมรางนะเป็นรางคอนกรีต ตัวรถก็จะไปวิ่งนะครับบนรางคอนกรีตนี่แหละโดยคล่อมนะครับ คานคอนกรีต ผมยืนอยู่นะครับก็มีชาวต่างชาตินะเป็นฝรั่งนะ นะครับเขาก็ยืนมองอยู่นานมากเลยนะ นะครับก็มองแล้วก็สงสัยนะครับ มองเข้าไปก็เห็นนะครับมีบันไดเลื่อนนะที่เตรียมที่จะติดตั้งนะครับตอนนี้เขาติดตั้งบันไดธรรมดาไปนะ บันไดธรรมดาติดตั้งแล้วนะครับจะมองเห็นเลยนะบันไดธรรมดาแล้วก็บันไดเลื่อนก็คลุมอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มีการสร้างเกี่ยวกับงานตกแต่งนะครับสถาปัตย์ ก็จะช้าในส่วนที่ทำตอหม้อนะครับสำหรับสถานีทั่วๆไปนะ พอทำตอหม้อวางคานนะครับที่ต้องหล่อในพื้นที่เนี่ย หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกคานพื้น คานพื้นนะครับพวกคานคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยแล้วก็เป็นพื้นสำเร็จรูปพวกนี้จะเป็นสำเร็จรูปหมดเลยนะครับเป็นชิ้นหมดเลยนะ โครงหลังคานี่ก็เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับก็ทำให้ บางทีย้อนกลับมาเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนไปเลยครับไปเร็วมากเลย ผมก็ไม่ได้มาทำนะครับก็พอสมควรนะครับน่าจะมีเดือนครึ่งขึ้นไปคืบหน้าไปได้มากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีสกายวอล์กนะครับตรงนี้ก็เชื่อมต่อ ด้านซ้ายไป รถไฟฟ้าสายสีแดงได้ ก็จะเห็นเขาวางนะครับเสาแล้วก็มีคาน รับทางวิ่งนะครับเตรียมไว้แล้วนะก็จะมุดใต้ทางด่วนนะครับไปสถานี ที โอ ที รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็มีทั้งหมดอ่า สามสิบสถานีนะแล้วก็มีส่วนต่อขยายด้วยนะครับไป อ่า Impact นะครับ ตรงนั้นก็จะไปอีกสองสถานี รวมกันก็เป็นสามสิบสองสถานีนะครับ กำหนดว่าจะก่อสร้างปีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้สร้างหรือเปล่านะครับเพราะว่า ก็มีไข้หวัดระบาดอยู่ นะครับมีโควิดเนี่ยโควิดนี่ทำให้ทุกอย่างล่าช้านะครับแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเขามีแผนจะเปิดปลายปีนี้ นะครับทางรฟม.ก็ออกมา กังวลอยู่ว่าอาจจะเปิดไม่ทันอาจจะต้องไปเป็นต้นปีหกห้า นะครับเพราะว่ามันก็มีปัญหาเรื่องแรงงานนะครับแรงงานเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านชาวต่างชาตินะครับมาทำแล้วก็ วัสดุต่างๆที่จะนำเข้ามา ผ่านศุลกากรเนี่ยก็ต้องพิถีพิถันในการตรวจสอบนะครับ แล้วพวกขบวนรถต่างๆเนี่ย ก็ประกอบได้ช้าลง ก็พากันไปหมดนะครับตอนนี้นะ มันก็ไม่เป็นตามแผนว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็เลยถ้าเลื่อนนี่ก็คงจะเป็นต้นปีนะครับต้นปีหก ห้านะคือสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็มาดูกันอีกทีนะ แต่ว่าผู้รับเหมาก็เร่งงานนะครับเท่าที่ดูนะก็เร่งตลอดนะครับมากี่ครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ เร็วนะ ที่ผมดูสถานีหลักสี่นี่มีคนงานเยอะนะ นะครับเยอะเลยข้างในนะครับ นะครับโครงสร้างจะเห็นนะเป็นแบบสองชั้นนะครับ ด้านบนก็เป็นชานชาลานะครับก็เป็นชานชาลาแบบข้างนะก็คือว่าตรงกลางจะมีทางวิ่งนะครับมีคานทางวิ่งอยู่ตรงกลาง เวลาเราจะไปนะก็เราจะไปด้านไหนก็ไปสักข้างหนึ่งนะ อย่าง ในส่วนของ ชานชาลาที่หนึ่งเนี่ยครับก็จะไปศูนย์ราชการนนทบุรีชานชาลาที่สองก็จะไปสถานีมีนบุรีนะครับ ประตูรถก็จะเปิดด้านซ้ายนะถ้าเกิดเรามาสถานีหลักสี่เราจะลงเนี่ยมองที่ประตูด้านซ้ายอย่างเดียวครับเพราะเขาจะเปิดด้านซ้าย ด้านล่างก็จะนะครับชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับชั้นที่หนึ่งนะ ก็จะมีเป็นทางออกนะครับมีเครื่องจำหน่ายบัตรโดยสารมีร้านค้า แล้วก็มี เจ้าหน้าที่นะครับ จำหน่ายบัตรโดยสาร นะครับอยู่ในส่วนของชั้นหนึ่งนะ ก็มาซื้อตั๋ว จากพนักงานหรือเครื่องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นชานชาลาแล้วก็ไปรอรถไฟด้านบน สถานีก็จะเบี่ยงนะครับอย่างราชภัฏเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเกาะกลางนะครับ ถ้าเกิดมุ่งหน้าไปหลักสี่นะครับแยกหลักสี่เนี่ย ทางก็จะเบี่ยงไปทางขวานะครับเบี่ยงไปทางขวา ลอดโทเวก็ติดสะพานเนี่ยนะครับเลยเบี่ยง แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่เกาะกลางนะครับไปที่สถานี ที โอ ที ก็นำความคืบหน้ามาฝากนะครับสถานีหลักสี่รถไฟฟ้าสายสีชมพู ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ